ผู้มีบุญทุกคน
ท่าน ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปตานังทักขินังคัจฉา แปลถอดความว่าเมื่อหวนระลึกถึงบุคคลผู้เป็นที่รัก ซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ พึงกระทำบุญให้เขา ด้วยความรักด้วยความคิดถึงด้วยความผูกพันและด้วยความอาลัย น่าชื่นใจกับความกตัญญูกตเวที ของบรรดาบุตรธิดาของคุณ พ่อชนัยปิยมาวดี หรือคุณเต็กฮือฮือแซ่เฮง แห่งร้านขายยาจีนอ้วยง่วนตึง พ่อจากไปหลายปีแล้ว แต่ลูกก็ยังคิดถึงเสมอเลย คิดถึงในความลำบาก คิดถึงในความตรากตรำ ที่พ่อพยายามสร้าง ครอบครัว สร้างให้มีร้านขายยาจีน มาแถววัดไตรมิตรวิทยาราม มาแถวตลาดน้อย ร้านอ้วย ง่วนตึงขายยาจีนมีชื่อ ลูกทุกคนก็ ดำรงชีวิต ที่คุณพ่อวางไว้ เมื่อคุณพ่อจากไปยังไม่มีวันจับ ในวันนี้บุตรธิดา ได้ตั้งใจ ทำบุญไปให้อุทิศไปให้ ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย เขาจึงบอกไว้ว่า บุญในปรโลกไม่มี ไม่ใช่บุญในปรโลกไม่มี การงานในปรโลกนั้นไม่มี ไม่มี การค้าขายไม่มีการทำนาไม่มีการทำไร่ ต้องอาศัยบุญที่ทำมาทั้งสิ้น และอาศัยบุญที่ บุตรธิดาญาติพี่น้องผู้มีความระลึกถึงกตัญญูกตเวทีทำไปให้ เหมือนครอบครัวนี้ เคารพเทิดทูนกตัญญูบูชา เมื่อถึงวันจากไปไม่มีวันกลับของคุณพ่อ เต็กฮือเต็กฮือแซ่เฮง หรือคุณพ่อชนัยปิยมาวดี ก็ทำบุญไปให้ ด้วยความระลึกถึง ด้วยความกตัญญูกตเวที สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตูมาวินาศสันตุ อายุวันโนสุขัง พระลัง